雨上がりブレイクラウド隙間から青空が手招きし。
สติกเกอร์ไลน์รีวิวแมนวางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มินิรีวิว Masked Rider Drive Driving Action Set สอง เซตแรกเราเคยทำไปแล้ว ใครอยากดูก็ย้อนหาดูในchannel ได้เลยนะครับ เอาล่ะ ในเซตที่ สอง นี้ประกอบไปด้วย Drive Type Formula Mask Rider Mach Mach ห้า Drive Type Dead Heat และ Mach Type Dead Heat อ่ะ ให้ดูข้างหลัง ดูเรียง อ่ะดูข้างหน้าอีกทีก่อนดีกว่า อ่ะปึ๊บ ดูรายละเอียด Mark Dead Heat นี่เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นทั้ง Mark ทั้ง Drive ได้เลย อ่ะ ข้างหลัง Dead Heat อ่า มีลูกเล่นคือ อ่า เปลี่ยนเนี่ยเป็น Mark กับ Drive ได้ แล้วก็ล้อนี่น่าจะมีด้านหน้าด้านหลังมั้ง เดี๋ยวลองแกะดูเดี๋ยวก็รู้ อ่ะ Mark ก็เปลี่ยนสัญลักษณ์บนอกได้ นี่ อย่างนี้ อ่า Formula ล่ะ Formula ก็เปลี่ยนตรงข้อมือได้ นะจ๊ะ มา แกะกันเลยทีละกล่อง มาดูกันที่ตัว Formula ก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมนะ คือพี่รีวิวแมนจะไม่แปะสติกเกอร์ อ่า จะเล่นลูกเล่นให้ดูแต่สติกเกอร์ไม่ได้แปะนะครับ โอเค อ่ะ ข้างในก็เป็นอย่างนี้สำหรับ Formula อ่าปึ๊บ แล้วก็มีนี่กระจังหน้านี่ แล้วก็ข้างหลังเป็นเทอร์โบกับเป็นสปอยเลอร์ข้างหลัง นี่เป็นล้อ ลองประกอบเลยดีกว่า ติดข้างหน้าเข้าไป อ่า แค่นี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก อึบติดข้างหลัง ชึบ ก็ง่ายๆอีกนั่นแหละ ห้า เสร็จแล้ว Type Formula มี Trailer Hole อยู่ด้วยนี่ รายละเอียดของ Trailer Hole ก็โอเคนะ เสียงพี่รูแมนเหมือนอมอะไรอยู่ใช่ไหม ถูกต้องเลย อยากแก้เจ็บคอ ไม่สบาย แง่แง่อืมให้ดูมุมต่างๆ ก่อนจะเปลี่ยนล้อ นี่ด้านหลัง รายละเอียดเขาโอเคเนาะพูดเหมือนเซตแรกอะแต่ก็โอเคจริงๆอะเออ ขยับขยับอะไรเนี่ยแหม เยี่ยมเลย ถูกต้องนะครับแง่ เนี่ยมันติดมากเลยเนี่ยหืมไอ้กระจังหน้าเนี่ย แหม ขยับก็ลำบากโอเคเดี๋ยวมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนยางอะไหล่ตรงนี้กันนี่เขามีให้เป็นตัว ตัวน้ำมันอะใช่ไหมน่าใช่ มา วิธีเปลี่ยนก็ ดึงออกมาอย่างนี้เลย แล้วอันนี้เข้าไปใส่ อันนี้เข้าไปใส่ อืม ง่ายมาก เปลี่ยนยางอะไหล่เสร็จแล้วครับผม เทเลอร์โฮเนี่ยถอดได้นะใช่ไหมใช่ดิเออมันจะถอดไม่ได้ได้ไงล่ะ โอเค อ้าวแขนหลุดเลย อ่ะ จากนั้นก็จบไปหนึ่งตัวแล้ว Drive มันติดจริงๆมันเกะกะมากเลยเนี่ยไอ้กระจังหน้าเนี่ย อืม ไอ้ ท้ายฟอร์มูล่าเสร็จสิ้น มาไรเดอร์มาร์คห้า แกะ อ่าสีขาวสวยเชียวนี่แกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้สติกเกอร์ ผ้าพันคอ แล้ว แต่มาร์คห้าเนี่ย น่าจะต้องติดสติกเกอร์ไม่งั้น อืมช่องสติกเกอร์เออไม่งั้น ไม่งั้นล้ออะไหล่เขาเนี่ยมันดูไม่ออกเลย ว่า ว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เนี่ยล้อเขาอะมันต้องติดสติกเกอร์แยกไงมาติดสติกเกอร์ล้ออะไหล่ของมาร์คห้าก่อน นี่ได้อภิสิทธิ์ติดสติกเกอร์อยู่อันเดียวเลยเนี่ย ไม่ติดเดี๋ยวกลัวแยกไม่ออกว่ามันเปลี่ยน เป็นล้ออะไหล่แล้วอะไรงี้ อันเมื่อกี้มันยังเห็นไงมันยังมีปุ่มๆไอ้ฟอร์มูล่ามันยังเห็นมีปุ่มๆว่าเออเปลี่ยนแล้วแต่เนี้ย ไม่ติดติ๊กเกอร์นี่ไม่รู้เลย จริงๆนะจ๊ะจะบอกให้ไม่ได้โม้ โอเค นี่ ทัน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  มอ มีปืนพร้อม รายละเอียดของปืนปืนเลย รายละเอียดของปืนครบครัน นี่ ส่วนอื่นละอกเอิกอะไรเนี่ยโอ้สวยงาม ติดติ๊กเกอร์ก็ จะเหมือนกับในกล่องละ ด้านหลังล่ะเป๊ะเป๊ะ มา เปลี่ยนยางอะไหล่อันนี้อันนี้เป็นอะไหล่ปกติเขาจะเป็นอันนี้ ก็ติดเข้าไปง่ายๆเลยเนี่ยเนี่ยติดเข้าไปเลย อิช มันต้องอะไรอยู่ฝั่งไหนวะ ต้องอย่างนี้ เออ นี่ อย่างนี้ ใช่ปะ อย่างนี้ ใช่ใช่ใช่อ่า อืม ขยับมากก็ไม่ได้ไหลหลุด เอ้ย ล้อมาไว้ตรงไหล่ทำไม มักฮ่า เปลี่ยน สัญลักษณ์โคคัง อ้าว เฮ้ย ลืมลืมลืมผ้าพันคอ แม่ ลืมอะไรไม่ลืม ต้องเปลี่ยนอย่างนี้ป่ะ นี่ ยังกับเน็กไทเนี่ย นี่ <laughs> อ่ะ ให้มันปลิวสวายอย่างนี้ โอเค เปลี่ยนยางอะไร เปลี่ยนสัญลักษณ์อะไร ไม่ใช่ยางอะไร เปลี่ยนสัญลักษณ์โคคังหรือ เปลี่ยนสัญลักษณ์จราจร กลับหัววะเนี่ย เออ กลับหัว ก็ติดสติกเกอร์ผิดไง ติดผิดไง อืม อืม ไม่งั้นก็ต้องติดอย่างเงี้ย <laughs> เวรของกรรม ติดสติกเกอร์ผิดนะ อย่า อย่างงมมึนว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ลูกศรชี้หาตัวเข้าซะอย่างนั้น เออ ให้มันได้อย่างนี้สิพี่รีวิวแมน นี่ ไม่ได้ต้องใจเลยจริงๆ ยิงไปเลย ย้อนกลับเข้าหาตัวตุ้มตามสัญลักษณ์ ไม่ใช่แล้ว อืม โอเค ไอ้โมเดลตัวนี้นี่มัน เหมือนไรอออะไรออทูเปอร์ เออไม่ใช่ เหมือนหน่วยเซกเซกเลยอะ เซกทูเปอร์ในคาบูโตะอะ <laughs> โอเค ไปตัวต่อไปกัน โอเค ต่อมาสุดท้ายแล้ว Dead Heat นี่ อ่า มีหัวให้เปลี่ยน ทีแรกเรานึกว่าจะดึงนี้ลงมาได้เหมือนตัว ตัวอะไรนะ ตัวที่มันเปลี่ยนเป็นล้อได้ เรียกไม่ถูกกัน อ่าโอเค แกะดู อ๋อ นี่เขามียางให้สองเส้นเลย เป็นแบบธรรมดากับแบบ แบบ แบบ overheat ใช่ปะเขาเรียกงั้นปะ เวลามันเกินจำกัดอะไรเงี้ย ปืนก็มี มีสองปืน ดอจู ปืนประตู กับไอเนี่ย ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ อ้าวหัว ก็มีให้สองหัว หัว มักเดดฮีทกับ Drive Dead Heat อยู่ที่เราเลยจะเปลี่ยนเป็นอันไหน อันนี้ก็สัญลักษณ์ Signal โคคัง อ่ะ เรามาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเป็นแบบนี่นะ เห็นไหมจะมีสองอัน Overheat กับแบบธรรมดา แบบธรรมดาเนี่ย ต้องติดสติกเกอร์ อืม ถึงจะมีลวดลายนะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่า Overheat จะได้มีลวดลายสวยๆหน่อย วิธีติดก็เหมือนกับเซตหนึ่ง คือ เนี่ย อันนี้สองจุดก็อยู่สองจุด ปึ๊บ หนึ่งจุดก็หนึ่งจุด ปึ๊บ สมมติเราไม่เอาอันนี้ เราจะเป็น Drive Dead Heat โอเค ไม่ติดสติกเกอร์แล้ว เหมือนตัวโกงอะไร แปลกๆไงก็ไม่รู้ <laughs> ไงเสร็จแล้ว Drive Dead Heat ทันทันทันอ่ะต่อมาเราจะเปลี่ยนเป็นมักมักห้า Dead Heat กันบ้างก็ต้องเปลี่ยนหัวกันเลย อ่าเป็นหัวมักห้าแล้ว ต่อไปก็เข็มขัด เข็มขัดก็ อ่าถอดได้ ติดตรงนี้ กลับด้านบ้างหวะ ต้องอย่างนี้เด้ นี่ ติดสติ๊กเกอร์หน่อยก็เสร็จสมบูรณ์ เอาดอจูออก เปลี่ยนเป็นอันนี้แทน ฮ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว มักห้า Dead Heat เรียบร้อย เอาละครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลูกเล่น Mask Rider Drive Driving Action Set สอง Formula Mark และ Dead Heat ใครสนใจในห้างน่าจะยังมีขายอยู่นะครับ แผนกของเล่นลองไปหาดูที่พี่รีวิวแมนเห็นก็เซ็นทรัลพระรามเก้านะมีแน่นอนเลย เห็นอยู่ยังเห็นอยู่นะครับ ก็ไปเลือกดูเลือกซื้อกันได้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับพี่รีวิวแมนนะ คือราคาเนี่ยสองร้อยกว่าบาทไม่ถึงสามร้อยต่อตัว แล้วก็ขยับได้อะไรได้เปลี่ยนยางได้ด้วย เออ ก็โอเค ราคากำลังพอเหมาะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางเพจเราจัดกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้รีวิวแมนอยู่ด้วยนะ เป็นภารกิจที่สองแล้ว ใครพลาดภารกิจแรกก็ไปดูภารกิจที่สองได้สะสมคะแนนกันไปเรื่อยๆ อาจจะได้ อ่า ดี เอ็กซ์ Ghost Diver แล้วก็ดาบกันกันเซเบอร์อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์รีวิวแมน ช่วยอุดหนุนพี่รีวิวแมนด้วยนะ เป็นค่าขนมให้พี่รีวิวแมนหน่อย <laughs> จ้ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่พบเลยแงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบายเฮ้ยลืมนะฮะกด subscribe กันด้วยนะครับ ผมมาสิปุ่ม subscribe นั่นแหละ เอาละกดกันด้วยนะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่รีวิวแมนแล้วก็บอกคนอื่นต่อไปด้วยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายกันอีกที บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
อ่ะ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 จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน พี่รีวิวแมนยังมีอีกหลายคลิปหลายแบบเลย ลองเลือกชมกันดูนะครับ